สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายาก วันนี้เรามาดูพระมรดกครับ <laughs> เป็นไง นี่คือพระที่เราไม่ต้องไปเสียสตุ้งสตังหา เพราะว่าพอเราดูเป็นแล้ว เราก็มานั่งคัดมานั่งเลือกพระที่อยู่ในบ้านเรา เพราะฉะนั้น พระที่มีในบ้านนะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเอาไปขายให้คนอื่นเขารวยนะครับ เรามาศึกษาดูให้เป็น ดูให้เป็นแล้ว เพื่อนๆจะมีความสุข ใช่ไหมครับ พอมีความสุขแล้ว มันก็จะส่งมอบความสุข ส่งมอบการเรียนรู้ให้คนอื่นเขาได้รับรู้รับชมด้วย อย่างพระองค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่แท้ทันยุคทันยุคของสมเด็จโตเลย เห็นไหมครับ เพื่อนๆดูว่าลักษณะกายภาพของความเก่า เห็นไหม พระเก่าเขาจะมีอะไรที่เรามองแล้วมันมันไม่เหมือนกับของใหม่อะครับ แล้วก็ไม่เหมือนกับพระเก๊ที่พยายามทำขึ้นมาใช่ไหมครับ คือเมื่อเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ ถ้าคุณได้ก้าวพ้นกับ ความจริงใช่ไหมเหมือน เมื่อก่อนเนี่ยมันจะอธิบายว่า เรายังดูพระไม่เป็น มันเหมือนว่าเราอยู่ในห้องมืดไง อยู่ในห้องมืดห้องหนึ่งที่เรามองอะไรไม่เห็นเลย ไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไง แต่ พอเรารู้เราดูเป็น เราสามารถจะดูออกบอกได้อธิบายเป็นว่ากระบวนการผลิตของพระเก่าก่อน สองพันห้าร้อย เป็นอย่างไร ใช่ไหม เออ นี่แหละ มันก็ทำให้เพื่อนๆเข้าใจแล้ว แล้วเพื่อนๆสามารถที่จะเอาของแท้เนี่ยวางเปรียบเทียบกันได้เลย คือเมื่อเราดูเป็นแล้ว เราไม่ต้องไปสนใจใครที่เขามาบอกว่าเก๊เก๊เก๊หรอก เพราะว่าไอ้คนที่มาบอกเก๊มันไม่เคยมีของแท้มาให้เพื่อนๆดู ไอ้พวกนี้เนี่ยมันจำแต่คำพูดของคนขายพระมา คือเพื่อนๆอยากจะรู้จักพระแท้ เพื่อนๆต้องเรียนรู้กระบวนการผลิตใช่ไหม เพื่อนๆอยากจะรู้จักความเก่า เพื่อนๆก็ต้องมีตัวกำหนดใช่ไหมวัดค่าความเก่า อย่างเพื่อนๆอยากจะดูเหรียญเก่า เพื่อนๆก็ต้องไปหาเหรียญที่มันเก่าใช่ไหม เหรียญเก่าของไทยสมัยรัชกาลที่ห้า อ่ะ เหรียญจปรที่เป็นเนื้อทองแดงอย่างเงี้ย หรือไม่ก็เป็นเหรียญ อ่า พระสยามเทวาธิราชอย่างเงี้ย เราก็มาดูเนื้อหาความเก่าใช่ไหม แล้วก็มาเทียบกับของใหม่เนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นนะความแตกต่างเลย สีอะไรต่างๆ ก็เช่นเดียวกันกับพระสมเด็จนะครับ สมเด็จวัดระฆังเป็นพระที่สมเด็จพระจารย์โตสร้าง คือจะบอกว่า เราไม่ต้องไปยึดว่าจะออกวัดไหนวัดไหนมันเหมือนกับเซเว่นนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นมีกี่สาขาครับ ใช่ไหม เออก็เหมือนกันพระของสมเด็จโต ท่านจะนำไปบรรจุไว้ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังวัดบางขุนพรหมวัดเกศไชโย วัดพิษเพียรหรือวัดกลางคลองคอยหรือที่ไหนก็แล้วแต่ขุนอินทประมูลหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้า สูตรเนื้อหาของพระ ความเก่าใช่ไหมครับได้อายุร้อยปี นั่นแหละ คือเป็นพระของสมเด็จพระจารย์โตใช่ไหมเหมือนศิลปินนะครับเราจะรู้จักว่าภาพนี้เป็นภาพของอาจารย์เฉลิมชัยภาพนี้เป็นภาพของอาจารย์ถวัลย์ดัชนี อยู่ที่ไหนเราไม่ต้องไปสนใจแต่เมื่อเรารู้ว่าผู้สร้างคือใครนั่นแหละครับ มันจะได้คุณค่าพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระที่เนื้อหาความเก่าแท้แบบดูง่ายแท้แบบเต็มฟอร์มแท้แบบโอ้โอ้ เนื้อแบบนี้คือเนื้อของพระสมเด็จโตแน่ๆเลยนะครับองค์นี้ไม่หักนะครับไม่ซ่อมสวยสมบูรณ์แต่ ก็มีสภาพของการเปลี่ยนแปลงทางการเวลานะครับที่ทำให้พระเนี่ยมีกายภาพที่ ยุบย่อย่น <laughs> นะครับเนื้อหาแบบนี้นะครับเป็นเนื้อหาของพระสมเด็จโตที่เรียกว่า แท้ดูง่ายสบายตาไม่มีอะไรติดขัดและสงสัยนะครับไม่หักไม่ซ่อมถ้าใครได้ส่องพระองค์นี้คุณจะดูพระสมเด็จเป็นนะครับพระองค์นี้นะหยิบขึ้นมาไม่มีใครสวดเก๊หรอกครับนะครับหยิบมาแท้ตาเปล่า